สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SMART GC CHANNAL นะครับ หลังจากที่ใช้ตัวของ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบห้า Ultra นะครับ มาเป็นระยะเวลาเกือบ หนึ่ง ปีแล้วนะครับ ก็ยังรู้สึกว่าชอบน้องมากๆเลยสำหรับตัวของ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบห้า Ultra ของเรานะครับ ตอนนี้นะครับมีโปรโมชั่นดีๆนะครับลดสูงสุด เก้าพัน บาทเลยทีเดียวนะครับสำหรับตัวของ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบห้า Ultra ใครที่ชอบตัวของปากกานะครับก็ยังมีให้ใช้อยู่นะครับ ก็ยังสามารถที่จะใช้ตัวของปากกาได้อยู่เหมือนเดิมนะครับ ส่วนสเปคนะครับจะเริ่มต้นที่ตัว สองร้อยห้าสิบหก จิกเท่านั้นไม่ใช่ ความจำเครื่องนะครับเริ่มต้นที่ สองร้อยห้าสิบหก จิกแรม สิบสอง นะครับ แล้วก็ยังมีตัวของแรมพัดให้ด้วยนะครับ ใครที่สนใจนะครับก็แวะเวียนเข้ามาที่ Samsung ใครที่สนใจนะครับก็แวะมาที่ Samsung Brand Shop หรือว่าใต้คอมเมนต์นี้นะครับ สามารถเช็คโปรโมชั่นได้ด้วยนะครับ ก็เรื่องของบัตรประชาชนใบเดียวนะครับ สามารถที่จะใช้ตัวของบัตรประชาชนใบเดียวในการผ่อนสินค้านะครับ อาจจะใช้เงินศูนย์บาทในการออกเครื่องก็ได้นะครับ เสียแค่ค่าธรรมเนียม สองร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเอง ใครสนใจก็มาที่ Samsung Brand Shop โรบินสันปราจีนบุรีนะครับ ตัวนี้นะครับสเปคคร่าวๆนะครับก็จะรองรับการชาร์จด่วนสูงสุด สี่สิบห้า วัตต์กันเลยทีเดียวนะครับสำหรับตัวของ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบห้า Ultra นะครับ แล้วก็ยังสามารถเพิ่มตัวของแรมพัดได้ด้วยนะครับ สูงสุด สิบสอง จิกนะ โปรโมชั่นนะครับปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับตามโปรโมชั่นของบริษัทนะครับเป็นไปตามที่บริษัทกำหนดนะครับ และยังมีเรื่องของโปรแกรมเก่าแลกใหม่นะครับ สามารถนำตัวเครื่องเก่ามาประเมินราคานะครับสำหรับส่วนลดสูงสุดนะครับอยู่ที่ สองหมื่น บาทนะครับ ตัวนี้ สองหมื่นแปดพัน บาทนะครับสำหรับตัวของ iPhone สิบห้า Pro Max สิบหก Pro Max นะครับ สามารถนำเครื่องมาประเมิน และยังมี top up ให้สูงสุดถึง ห้าพัน บาทกันเลยทีเดียว ความรู้สึกหลังจากที่ได้ใช้ตัวของ เอส ยี่สิบห้า Ultra นะครับ ก็เลยบอกเลยว่าใช้กันไปยาวๆเลยทีเดียวนะครับสำหรับตัวของกล้องนะครับ ก็มีความสดใสนะครับ อยู่ที่ สองร้อย ล้านพิกเซลนะครับ ในการถ่ายภาพนะครับ แล้วก็ยังซูมได้อีกร้อยเท่านะครับ ตัวนี้ แล้วก็วิดีโอถ่ายได้ถึง แปด เค กันเลยทีเดียวนะครับ และราคาโปรโมชั่นตอนนี้นะครับ จะเหลืออยู่ที่ สี่หมื่นเก้าร้อย บาทเท่านั้น ลดไปทันที หกพัน บาทนะครับ แล้วก็ยังสามารถที่จะใช้ตัวของ Samsung Finance นะครับ ผ่อนปีนี้ ผ่อนอีกทีปีหน้า ซื้อปีนี้ผ่อนอีกทีปีหน้านะครับ ก็สำหรับตัวของ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบห้า Ultra หรือ เอส ยี่สิบห้า Series ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ และก็กด Subscribe กับช่อง Smart GC เอาไว้ด้วยนะครับ